สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูบัวจะมาสอนเกี่ยวกับสระในภาษาไทย เด็กๆทราบไหมคะว่าสระมีทั้งหมดกี่ตัว มาค่ะ เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ สระอะ ออกเสียงว่าอะ สระอา ออกเสียงว่า อา สระอิ ออกเสียงว่าอิ สระอี ออกเสียงว่าอี สระตัวต่อไปนะคะ สระอึ ออกเสียงว่าอึ สระอือ ออกเสียงว่าอือ สระอุ ออกเสียงว่าอุ สระอู ออกเสียงว่าอู สระเอะ ออกเสียงว่าเอะ สระเอ ออกเสียงว่าเอ สระแอะ ออกเสียงว่าแอะ สระแอ ออกเสียงว่าแอ สระโอ ออกเสียงว่าโอ สระโอ ออกเสียงว่าโอ สระอออกเสียงว่าออก สระอ ออกเสียงว่า อ สระอว ออกเสียงว่าอว สระอัว ออกเสียงว่า อัว สระเอีย ออกเสียงว่าเอีย สระเอีย ออกเสียงว่าเอีย สระเอือ ออกเสียงว่าเอือ สระเอือ ออกเสียงว่าเอือ สระเอะออกเสียงว่าเอะ สระเออ ออกเสียงว่าเออ สระอำ ออกเสียงว่าอำ สระไอไม้ม้วน ออกเสียงว่าไอ สระไอไม้มลาย ออกเสียงว่าไอ สระเอา ออกเสียงว่า เอา รึ รือ ลึ ลือ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สระในภาษาไทย เด็กๆออกเสียงกันได้ไหมคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ